ขณะเดียวกันปัจจัยทางด้านการเมืองนี่นะครับก็ยังส่งผลกระทบต่อภาคอสังหาริมทรัพย์เข้ามาแล้วนะครับโดยผู้ประกอบการนั้นชะลอตัวเปิดโครงการใหม่ยกแผงเลยครับ นายประพันธ์ศักดิ์ รักษ์ไชยวรรณกรรมการผู้จัดการบริษัท แอล ดับเบิลยู เอส Wisdom and Solution ซึ่งเป็นบริษัทวิจัยและพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับบอกว่าตอนนี้แนวโน้มตลาดอสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพและปริมณฑลช่วงครึ่งหลังของปีนี้แม้ว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะเติบโตได้จากปี 65 ก็ตามแต่อัตราการเติบโตนั้นชะลอตัวต่ำกว่าที่คาดไว้ครับโดยเป็นการกระจุกในภาคการท่องเที่ยวเท่านั้นแต่การส่งออกนั้นชัดเจนแล้วว่าจะติดลบต่อเนื่องหนี้ครัวเรือนก็สูงขึ้นไปถึงระดับ 90.6% ต่อ GDP อัตราดอกเบี้ยก็จะสูงขึ้นต่อเนื่องจนถึงระดับ 2.5% สูงที่สุดในรอบมากกว่า 9 ปีในช่วงปลายปีนี้และประกอบกับธนาคารแห่งประเทศไทยยกเลิกมาตรการผ่อนคลายอัตราส่วนการอนุมัติสินเชื่อต่อมูลค่าหลักประกันในการซื้ออสังหาริมทรัพย์และล่าสุดความไม่แน่นอนทางการเมืองหลังการเลือกตั้งส่งผลให้กำลังซื้อที่อยู่อาศัยนั้นชะลอตัวลงอย่างชัดเจนนะครับและคาดว่าตลาดอสังหาในเขตกรุงเทพปริมณฑลนั้นจะเติบโตไม่เกิน 5% จากเดิมคาดว่าจะโตถึง 2 หลักคือประมาณ 15% คาดการณ์ว่าการเปิดตัวโครงการใหม่ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นั้นก็จะชะลอตัวต่อเนื่องจากครึ่งแรกของปีนี้ซะด้วยซ้ำไปครับโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสที่ 3 นี้ที่ทิศทางการเมืองนั้นไม่มีความชัดเจนสูงทำให้ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ชะลอการเปิดตัวโครงการใหม่ทั้งนั้นโดยเฉพาะโครงการอาคารพักชุดอาศัยและคาดว่าจะไปเร่งเปิดตัวในช่วงประมาณปลายไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ถ้าทิศทางการเมืองนั้นมีความแน่นอนและชัดเจนมากขึ้น